เอาละครับ คลิปนี้ก็อยู่ใน map Grow A Garden เช่นเคยนะครับ เป็น part ที่สองแล้วสำหรับโปรเจกต์นี้ ก็เข้ามาไม่มีผลที่ติดสถานะอะไรนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมารอให้พอไอ้ไผ่เราเนี่ยติดสถานะ แล้วก็มาดูกันว่าวันนี้น้องหมาเราจะสามารถขุดเมล็ดดีๆให้เราได้ไหม ก็เลยเลยหาอาหารให้มันกินก่อน ผมจะให้เป็น เอ่อ มะเขือเทศไหม อันนี้ได้ค่าหิวเยอะไหม ศูนย์จุดเจ็ด โอเค ไม่ค่อยช่วยอะไรเลย โอเค เราไปเก็บพืชผลของเรา เอาไปขายก่อนนะครับ เออ จะเก็บให้ติดสถานะก่อน คือมันกด E ค้างแล้วมันก็เผลอไปเก็บนะ เออ ช่วยไม่ได้ ไป งั้นเอามาเช็คราคาสักหน่อย ต้นไผ่ต้นนี้จะได้ราคา แปดหมื่น ครับ คือน่าเสียดายนะ ถ้าติดสถานะเนี่ย มันจะไปได้สูงกว่านี้แบบเยอะเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเก็บมาแล้วเราทำอะไรไม่ได้ครับ ไปกันต่อ โอเค ตอนนี้ที่มีมาขายเนี่ยจะมี โคโค่นัทเหรอ อันนี้มันก็ไม่ได้ดีหรอก แต่ว่าซื้อมาไว้แล้วกัน มันโตช้านะครับ ไอ้มะพร้าวเนี่ย ผมจะเอาไว้หลังสุดเลย ไว้ตรงนี้เลย แต่ว่าน้ำหนัก น้ำหนักมันก็ได้เหมือนกันนะ ถ้ามันโตแล้วเราจะใช้ทำน้ำผึ้งได้เหมือนกัน แต่ประเด็นคือวันนี้วันศุกร์ครับ เอ่อ พรุ่งนี้เกมมีอัปเดต ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเอานี้ออกไหม เดี๋ยว เอ่อ ผมจำได้ว่าเดี๋ยวผมขอไปดู Discord หน่อย อ๋อ โอเค เหมือนว่าอันเนี้ยจะยังไม่เอาออกนะครับ เขาจะเพิ่มเป็น เอ่อ ตัว crafting นะครับ เป็นอัปเดต crafting มันจะมี เอ่อ เป็นโซน craft ของอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า craft อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเอาไป เอ่อ ดูพรุ่งนี้แล้วกัน ถ้าผมว่างนะ ผมก็น่าจะมาอัด part สามพรุ่งนี้ ถ้าว่างนะ ตอนนี้ผมคิดว่า เอ่อ เราน่าจะ น่าจะลบไอ้พวกนี้ออกนะ เพราะว่า เอ่อ มันจะได้เวลาแบบว่า อีเวนต์พึ่งมาอะไรเงี้ย มันจะไม่ได้ มันจะได้ไม่โดนไอ้ผลที่มันไม่ค่อยดีนะ ให้มันไปโดนผลทางนี้ดีกว่า โอเค งั้นผมจะลบโซนนี้ออกทั้งหมดเลย โอเคครับ ตอนนี้สวนเราก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็มีของมาขายเพิ่มนะครับ เป็นแอปเปิล แล้วก็ pumpkin ระหว่าง pumpkin กับอันนี้ ผมซื้อ ซื้อฟักทองแล้วกัน แล้วก็แอปเปิลเราจะปลูกชิดกัน ไม่ต้องชิดมากให้ มันแบบว่าเป็น ไม่ต้นไม่ทับกันนะ โอเค แล้วก็ฟักทองไว้ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเอ่อให้ดู เกี่ยวกับการคูณราคาการติดพวกสถานะต่างๆครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือน้ำหนักแล้วก็จะผลนั้นเนี่ยจะเป็น golden หรือ rainbow นะครับ สองอย่างนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดของผล นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกการกลายพันธุ์ mutation ต่างๆนะครับ ก็ส่วนการคำนวณราคาก็จะมีประมาณนี้ ผมคิดว่าผมจะเก็บ ไผ่พวกนี้ทั้งหมดเลยนะ เผื่อว่าเราจะขายได้ ถึง ห้าหมื่น แล้วจะได้ซื้อแก้วมังกรด้วยเลย อันนี้ต้องลุ้นเอาแล้วว่าจะถึงไหม มา หกหมื่น ครับ โอเค ถึง ซื้อเลยวันนี้ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะ อันแก้วมังกรนี่น่าจะโตไวอยู่นะ เดี๋ยวนะ เรามีแอปเปิลใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ มาครับ Pollinate Apple สิบหก กิโลกรัม แล้วก็ใส่ไปตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็รอเวลาไป สามสิบ วิ ถ้าแพ็คเดียวแล้วเราได้ทานตะวันเลยเนี่ย คือ มันจะ สุดยอดมากเลย แต่ว่ามันออกยากเกินไป เพราะฉะนั้นเราไม่ได้หรอก Pink Lily ครับ Mythical เออ Pink Lily นี่ผมไม่แน่ใจว่าดีมากไหมนะ เออเราใส่น้ำผึ้งตรงนี้ สามอัน เราก็จะได้ เอ่อ อันนี้นะครับ Let's craft เรียบร้อย มาครับ ได้มาอีกหนึ่งแพ็คแล้ว มาดูว่ารอบนี้จะได้อะไร โอ้ ได้พิงลิลลี่อีกหนึ่งต้น แล้วหมาผมมันไปขุดอะไรบนนั้นวะ สองดอกถ้าเป็นแบบปกติก็ได้ประมาณรอบละแสน ทีละแสนทีละแสนทีละแสน โอเคมา common egg หวังว่าจะได้ Golden Lab นะรอบนี้ โอเค ตัวแรกก็มาธรรมดาแล้ว ตัวที่สองโอเคครับมาแล้ว Golden Lab ตัวแรกของเรา ผมจะเอาเป็นหมาตัวเล็กที่สุดออกดีไหม ไม่เอา เออโอเค เอาตัวเล็กที่สุดเนี่ยออก แล้วก็เอา Golden Lab วางไว้แบบนี้ Golden Lab เนี่ย นี่เลย เวลาเนี่ยพอๆกันนะครับ แต่ว่าโอกาสในการขุดมัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าเอ่อตัวธรรมดาหมาธรรมดาที่มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ถ้ามี Golden Lab สามตัวนี้จะดีเลยนะ อายุ สิบแปด ได้ เก้าพัน ต่อไปผมเพิ่งเห็นเหมือนมะเขือเทศเราจะติด pollinate ด้วยนั่นน่ะ แต่ประเด็นคือมันอยู่ข้างบนเลย ช่างมัน ปล่อยไว้แบบนี้แหละ สต็อกใหม่ ก่อนปิดคลิปนะ สต็อกนี้ดี ได้ไผ่มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีแคคตัสสี่ต้นด้วย อันนี้ซื้อมาปลูกไว้แล้วกัน เอ่อ แคคตัสเนี่ยมันต้นค่อนข้างใหญ่แล้วก็รก ค่อนข้างรกเลย เอาไว้แถวๆนี้นะ เอ่อ ไว้ อ่า ชิดกันเลยก็ได้ ทำไมวางไม่ได้ล่ะ โอเค วางได้ละ แล้วก็ไผ่ที่เหลือเหมือนเดิมครับ วางไว้โซนนี้ทั้งหมด ไม่มีแบบเรนโบว์ให้หน่อยละ ไม่มีเลย โอเคเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาได้อีกค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ได้ในคลิปนี้ก็คือ Pink Lily อันนี้ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการฟาร์มเงินของเรานะครับ ภายในคลิปต่อๆไป โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า